สวัสดีครับเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเปิดกิจกรรมเมิร์จแลนด์นะครับโค้ดเมิร์จแลนด์นั่นเองนะครับก็เราจะเข้าไปรับกันก่อนนะครับก็เป็นจี้นะครับจี้เอ่มเป็นตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางนะครับเอ่มได้จากการอีเวนต์เชิญเพื่อนเนาะก็ขอบอกเลยนะครับว่าห้าสิบคนนี้ผมลบเกมโหลดใหม่ตั้งห้าสิบรอบเลยนะครับนี่ก็ไม่มีใครกรอกให้ผมเลยนะครับก็เลยต้องลบแล้วก็โหลดใหม่ตามวิธีที่เขาสอนเนาะอืมก็ได้มาจนครบห้าสิบก็เดี๋ยวเราจะไปเปิดกันว่าจะได้อะไรบ้างนะถ้าเราทำสองภารกิจนี้ครบเนี่ยเราได้ หนึ่งพัน เพชรด้วยนะครับก็ลองไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับว่าจะได้ของดีหรือเปล่าเนาะจี้ไม่ดีไม่เป็นไรครับอืมที่เราทำเนี่ยเพราะว่าเพื่อ หนึ่งพัน เพชรเท่านั้นแหละที่หลายคนยอมปั๊มโค้ดเนี่ยก็เพื่อ หนึ่งพัน เพชรเท่านั้นแหละครับก็เปิดกันนะครับกล่องแรกดูซิว่าเราจะได้อะไรอ่าเปิดเลยเอิ่มปืนฟองสบู่นะครับชิ้นต่อมาชิ้นที่สองตึ๊กตึ๊กตึ๊กอ่ารอลุ้นครับจะได้อะไรปุ๊บเครื่องขยายหลุมดำโอเคชิ้นต่อมานะครับเป็นตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางอุปกรณ์เขียนแบบสุดฮิตขอเป็นเอ่อแปรงอะไรก็ได้ที่ดีๆแปรงสปริงก็ได้อืมเปิดครับอุปกรณ์เขียนแบบสวรรค์ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะก็ดีอยู่นะจี้นี้นะครับต่อไปชิ้นสุดท้ายนะครับเป็นตั๋วสุ่มจี้หมวกสุดฮิตนะครับก็ขอเป็นหมวกป้องกันก็แล้วกันหมวกกำแพงเหล็กก็แล้วกันนะครับอ่าจะได้อะไรปุ๊บ หมวด รถเลื่อนหิมะนะครับ ก็ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ สิ่งที่เราได้มา แต่อย่าลืมนะครับ มันไม่ได้คุ้มตรงจี้เครื่องรางนะ มันคุ้มตรง หนึ่งพัน เพชรนะครับ ก็ถ้าใครสนใจปั๊มโค้ดนะครับ ปั๊มโค้ด ห้าสิบ โค้ด ราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทนะครับ เอิ่มก็สามารถ ติดต่อมาได้นะครับ ที่ LINE แอท สองหนึ่งเจ็ด ดับเบิลยู อี ดับเบิลยู เอส เอ็กซ์ นะครับ หรือว่าที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ราคาก็ตามที่ขึ้นอยู่ที่คลิปนะครับ ก็จำราคาไม่ได้เหมือนกันเนาะ ก็ดูที่คลิปเอาว่า มันขึ้นกี่บาทเนาะ โอเคนะครับ ก็ มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากปั๊มโค้ดเนาะ ราคาไม่แพงครับ ก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลาน